ค่ะมื้อนี้หวัดดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้แอดก็ได้กลับมาวัดกุดแห่อีกเด้อค่ะเด้อพาเพิ่นมาขอขมาปู่ชีปะขาวเด้อค่ะเด้อหืมหัว
เอามาแม่ เอามาแม่พันดอกไม้
ขอหน่อยแม่เธอเปิดไปอยู่ไหนแม่
ได้ละนะ
น้ำอยู่ท้ายรถ
ว่าให้ละลาย
ให้เฮ็ดหยังมาหาพ่อก็สิแต่ดีใจแต่สิมาให้ใส่จั่งใด
พ่อก็เฮ็ดจักแล้วล่ะ
ให้ดีใจ เห็นหน้าแล้วดีใจ
โอ้
บ่สุภาพตา
อืม เอาตั้งสิว่าแท้
ไปใจมาใจใจ
แก้วตาเด้อ
มาแต่คุณทรงบ่ยิ้มบ่หัวเด้ เป็นคึ้มเป็นบ่ยิ้มอ้อ
อืม
บอก
ปู่เป็นหยังบ่ยิ้มปู่เป็นหยังบ่หัว
อืม อืมทราบบ่
สิให้บ่เลขลูกเต้าคือบ่ยิ้มบ่หัวคือบ่หาบ่หันเนาะ
เอาเอาเอา
เจ้ากี้บ่คุณนะแต่คุณนะแต่
เอาเอาใส่จานเนาะแม่เนาะ
อืม
นี่ยิ้มแล้วเนี่ย
อืม
ปูแล้วให้บ่
แล้วจำเป็นแล้วดีใจ
อืม
บ่
อืมค่ะคุณแม่
บาดนี้เอาทั้งคุณ
พระต้นเด้อค่ะเด้อมาขอขมาปู่ขาว
แก้ให้ขาวแล้วพอเด้อบัดนี้เด้อ ป้ายก็เฮ็ดให้แล้วเด้อีพอ
เอาเด้อปู่ชีปะขาวเฮาค่ะ
อืม ป้ายคำบูชาให้พอ
อืมพาผู้เฒ่ามาขอขมาลาโทษเพิ่นค่ะ
บาดนี้อันนี้ต่อไป โลกหมานเองทั้งหลายทั้งปวงก็ให้ลังเข้าไหลเข้าวัดกุลค่ารามแล้วพอเด้อซอยกันซอยลูกตัวไม่ใช่เอนี่ก็ได้อีนางดำมาจากอีนางดำ
อีดำอีดำแล้ว
เออ
อืม
นี่จ้ะ
ลูกมาแล้วเด้อลูกมาขอคารวะปู่เด้
เพิ่นขออ่อนขอยานบ่สุผู้สุคนเว้า
อ
ขอขมาพออืม
อีหยังคิดอีหยังบ่ดีบ่งามก็อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้า
อืมลูกเต้ามาขอขมาแล้ว
ว่าลูกเต้าได้พลาดพลั้งคิดบ่ดีบ่งามหรือว่ากายวาจาใจ
ว่ามันลูกขึ้นเบิดฟ้าดอกปู่เอ้ยแต่
ก็ให้พ่อ อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าให้มาเป็นคือเก่า
หาปู่ตลอด
จ้ะ
สาธุพ่อเอ้ย
เนี่ยลูกเต้า
อ่อนยอมเบิดสุผู้สุคนแล้วสาธุผู้ใดบ่อ่อนบ่ยอมก็เว้าเพิ่นแล้วเพิ่นเข้าใจเบิดแล้วพ่อเอ้ย
อืมแม่น
อย่าถืออย่าซาอืมให้ได้มาสร้างร่วมกันกับพ่อวัดนี้แด่วัดนั้นแด่อ้าว
ก็มาก่อนไง
โหสิพ่อโหสิ
อันอันนี้ของปู่ใดเนี่ย
อันยาสูบ
นี่กูก็เหี่ยวได้มาใส่เนี่ยมันไม่เหี่ยวเหี่ยวบ่ไม่อ่อนนะว้าว
โอ้ยมันกินน้ำเย็นแล้วปู
อืมเอาน้ำมาให้ให้พร้อมคนตัวเกิดฮอด คิดแข็งหลายย่านพ่อแม่เด้อ ป้าสมบัติอีพ่อแม่
ไปตลาดตะลี่ก็ เว้าหาปู่อยู่
สะอ่อนบ่
บ่หาปู่ตลอดล่ะ
สะอ่อนสมบัติพ่อบ่ อืมอันนั้นที่สิเอาไปให้ลูกนั่นน่ะ
ทายไปเห็นบ่
อืม
ปั่นให้เด้อปู่เด้อปั่นมูลปั่น
วันที่หนึ่งสิฮอด
ต้นอยู่พุ่น
มั่ง
นี่เด้อพ่อเด้อวันที่หนึ่งสิฮอดนี่เด้อ
อืมปั่นให้อีหลา
ทายต้นต้นอยู่พุ่นล่ะ
อ่า
นำเด้อ
อ่า
ได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินเด้
อันนี้พฤษภาวันที่หนึ่งมิถุนาพุ่นแล้วมื้ออีพ่อสิเอาไปส่ง
อ อีพ่อเด้อ
ปาดมาสร้างใจรักเจ็ดแม่คักแน่แท้
อีพ่อเขาผู้งามเนาะ
อืม
พ่อเราใจดีกับลูกกับเต้ากับลูกกับหลานตลอด
หน้าแดงโฮนๆพุ่นน่ะ
ใจดีตัว
สมบัติอันห้อยหันก็บ่แพงไว้ไผแพงไว้แต่ลูก
อืม
แพงไว้แต่ลูกแต่หลาน
ห่วงแต่ลูกแบกไป
แม่น
ไปว่านให้ลูกให้หลาน
อืม
จีบก็มาเห็นเราเห็นโลด
เทื่อก็ลูกก็เอาแต่ใจเด้อพ่อเด้อลางเทื่อลูกก็พากันเอาแต่ใจเจ้าของ
เอาอีแม่ เจ้าสิไปหาอัน
ให้แต่อีพ่อเอาใจหลาย
หาไปหาปู่อั่นพิบูลก่อน
บัดนี้มาเอาใจอีพ่อแล้วบัดนี้
หาปู่พิบูล
อืมอันนี้เจ้าไปโลดเด้อ
เออ
อืมไป
ไปทางไหนทางไปทางพุ่นเนาะ
เออไปนำกันก็ได้บ่เป็นหยังไปกราบแล้วก็แล้วก็เมีย
อืม เออแม่น แม่น
เออ
กราบเพิ่นเออ
มันได้มาฮอดแล้วบ่แม่นว่าเฮาเก่ง
ไปทางใส่เมืองน้ำตาแล้วฟัง
เฮาบ่เก่งดอกเฮาขอขมาเพิ่นเบิดแล้วล่ะ
อืม ค่ะขออนุญาตบาดคำเด้ออีพ่อเด้อ โอ้ อีพ่อดีใจ ปู่ผ้าขาวเฮาเด้อค่ะเด้อลูกหลานได้มาขอขมาลาโทษอีพ่อพ่อแม่พี่น้อง พ่อเอ้ยลูกขออนุญาตเด้อพ่อเด้อเด้ออีพ่อข้อยดีใจหลาย ลูกเต้ามาอ้อนมายอมมาขอขมาลาโทษ เด้อค่ะเด้อ อืม ปลาบปลื้มเนาะพ่อเนาะลูกเต้ามาอ้อนมายอมแล้วเด้อพ่อเด้อลูกก็ได้พาเขาเจ้า พาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานปู่มาขอมาอ้อนขอยอมมาขอขมาลาโทษ อีพ่อปู่ผ้าขาวเด้อค่ะเด้อ สาธุ ปลื้มให้พ่อเด้อ โอ้ สาธุ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพาลูกหลานปู่ชีปะขาวเฮามาขอขมาลาโทษเพิ่นเด้อค่ะเด้ออันใดเฮ็ดบ่ถูกบ่งามก็ขอให้ปู่ชีปะขาวเฮายกโทษ ให้อภัยลูกหลานนะคะรู้เท่าบ่ถึงการ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอให้พ่อยกโทษ อย่าโกรธอย่าเคือง ให้อภัยลูกหลานให้ลูกหลานโชคดีมีชัย มีเงิน มีคำ มีทองไหลมาเทมาเด้อ นับจากนี้ต่อไปคำว่าจนจงอย่าได้มีแก่ลูกหลาน ขอให้ร่ำให้รวย โชคๆหมานๆคู่ๆคู่คนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆจ้า